เลื่อนเลื่อนเฟืองฟันหวีครับเลื่อนเฟืองฟันหวีให้มันตรง อ่านะครับ อ่ะตั้งตั้งขึ้นตั้งขึ้น ตั้งขึ้นท่าเดิมเอ๊ะ นะ เห็นไหม ตอนที่มันไม่ออกก็คือเห็นไหมมันติดเห็นไหมถ้ามันถ้ามันเลยอย่างเงี้ยมันจะติด เราต้องเลื่อน ให้มันตรงกลาง นะ มันมันเข้าออกได้สบายเลย เลื่อนก็คือเลื่อนคันเร่ง นะครับให้มันอยู่ตรงกลาง เราก็ค่อยๆเลื่อนหาให้มันอยู่ตรงกลาง แต่พอเราไปหมุนฝืนออกแล้วปุ๊บเนี่ยมันเอียงข้างเนี่ย นะครับ นะเอาเข้าก็ไม่ได้เอาแน่นอนถ้าเข้าไม่ได้ออกก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ เออ อันเนี้ยยังดีละที่เราพยายามไอเราจะถอด ถอดฝาครอบเกียร์ถอดฝาครอบเฟืองเพื่อจะมาถอดชุดเฟืองอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะซ่อมแต่ปั๊มเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้นี้มันง่าย